Ford Everest Generation ใหม่
สวัสดีครับสำหรับ Next Gen Everest ที่อยู่ข้างๆของผมก็คือ Next Gen Everest รุ่น Sport นะครับซึ่งรุ่น Sport เราเป็นตัวที่เราทำการเปิดตัวในงาน Motor Show นะครับ สำหรับตัว Sport นะครับเราจะเน้นในเรื่องของสีโทนดำมากขึ้นก็จะมีในเรื่องของกระจังหน้าต่างๆนะครับโลโก้ที่เป็นโทนดำแล้วก็ตัวรถทั้งหมดที่จะไม่มีในเรื่องของโครเมียมเลยแต่จะใช้สีดำทั้งหมดนะครับความใหญ่ของรถมีเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากตัวรถเนี่ยเรามีการขยายในเรื่องของล้อด้านหน้าเนี่ยขึ้น 50 มิลลิเมตรนะครับ ทำให้ตัวรถหรือ body ของรถเนี่ยมีความกว้างเพิ่มมากขึ้นได้พื้นที่บรรทุกสัมภาระเพิ่มมากขึ้นแล้วก็แน่นอนครับมีเสถียรภาพบนถนนเพิ่มมากขึ้นนั่นเองต่อมากระจังหน้าขนาดใหญ่ซึ่งเป็น DNA ของ Ford ของเรานะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ทำให้รถมันมีความบึกบึนแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้น ไฟหน้ายังคงเป็นเอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับสำหรับไฟหน้าที่เป็น Daytime Running Light แบบรูปตัว C นะครับตัวนี้เป็นไฮไลท์เลยสำคัญนอกจากนั้นเรายังให้ไฟ LED แบบโปรเจคเตอร์นะครับทำให้สามารถส่องสว่างในระยะไกลได้ด้วย เรามาดูด้านข้างของตัวรถต่อนะครับสำหรับด้านข้างของตัวรถถ้าเราสังเกตเห็นก็คือล้อแม็กขอบขนาด 20 นิ้วนะครับล้ออลอยขนาด 20 นิ้วนะครับสำหรับรุ่นนี้เราให้มาเลยทันทีเพราะฉะนั้นก็ทำให้รถมีความหรูหราแถมสปอร์ตด้วยเพราะเราตกแต่งด้วยสีดำทั้งหมดสำหรับรุ่นนี้เพราะนั้นมันจะมีความไม่เหมือนใครสำหรับรถ Everest รุ่นสปอร์ตนั่นเอง ส่วนด้านข้างถ้าเรามองเห็นทั้งหมดโดยรวมของรถนะครับด้านข้างเราขยายตัวฐานล้อออก 50 มิลลิเมตรเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เขาเรียกว่าอะไรครับมีห้องโดยสารที่กว้างขวางเพิ่มมากขึ้นทำให้เวลาเรานั่งทางไกลนั่งสบายแล้วก็ ขามีพื้นที่ในการวางขามากขึ้นนั่นเองนอกจากนั้นเรายังมีเขียนคำว่าสปอร์ตที่โลโก้ด้านข้างนะครับที่อยู่ด้านข้างของประตูนะครับเราจะเห็นเลยว่ารุ่นนี้คือรุ่นสปอร์ตเห็นอย่างชัดเจนราวหลังคาตกแต่งเป็นสีดำนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะทำให้มีในเรื่องของความเป็นสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นนะครับทีนี้เรามาดูด้านท้ายนะครับสำหรับตัว Next Gen Everest ตัวรุ่นสปอร์ตนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับถ้าเรามาดูด้านท้ายแบบเต็มๆอันนี้คือเป็น Signature หรือเป็นลายเซ็นของตัว Next Gen Everest เลยนั่นก็คือไฟท้ายที่เป็น LED ยาวตั้งแต่ด้านท้ายจนมาถึงฝาท้ายนะครับ ซึ่งมีความสวยงามและก็ดูเป็นมิติพร้อมกันนั้นมีคำว่า Everest ขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านท้าย สำหรับฝาท้ายไฟฟ้าของ Next Gen Everest รุ่น Sport นะครับเราจะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับซึ่งแน่นอนครับเรายังคงเป็นแบบ hand free อยู่ก็คือไม่จำเป็นต้องใช้มือในการสัมผัสนะครับ สามารถใช้เท้าเตะได้นะครับฝาท้ายก็จะสามารถเปิดให้เองโดยอัตโนมัติเวลาเราถือของหนักๆนะครับก็จะสามารถไม่จำเป็นต้องสัมผัสตัวรถ สำหรับภายในของตัว Next Gen Everest นะครับในรุ่น Sport เมื่อเวลาเราเปิดฝาท้ายมาแล้ว ยังคงเป็นเบาะ 3 แถวเหมือนเดิมนะครับเบาะแถว 3 เมื่อเวลาเราพับเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบพับเรียบนะครับเราสามารถขนของบรรทุกของได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ที่เรานำมาใช้ใน Next Gen Everest รุ่น Sport นะครับเราจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2 ลิตรนะครับ หรือก็คือที่เราใช้อยู่ใน Everest รุ่นปัจจุบัน เครื่องยนต์ขนาด 2 ลิตรเทอร์โบเดี่ยวตัวนี้จะให้แรงม้าสูงสุดที่ 170 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 405 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ซึ่งจะทำให้การขับขี่สนุกสนาน พร้อมไปด้วยอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ดีมากขึ้นนะครับสำหรับรุ่น 2.0 เรามาดูภายในของตัว Next Gen Everest Sport นะครับ มีอะไรที่เป็นไฮไลท์บ้าง แน่นอนครับ ชื่อว่า Sport ภายในก็ยังเน้นสีในเรื่องของโทนดำทั้งหมดเหมือนเดิม แต่ยังคงความหรูหรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเบาะหนัง ที่มีโลโก้คำว่าสปอร์ตติดอยู่ที่หนังนะครับอันนั้นก็จะให้feeling ของความเป็นสปอร์ตแล้วก็เบาะมีความกระชับเพิ่มมากขึ้นสำหรับเทคโนโลยีแรกที่เราจะพูดถึงก็คือในเรื่องของหน้าปัดดิจิตอลขนาด 8 นิ้วสำหรับ Next Gen Everest นะครับ เราให้ 8 นิ้วมองเห็นชัดเจน ดูง่าย สบายตา ควบคุมได้ที่บนพวงมาลัยนะครับ เพียงแค่ปลายนิ้ว ที่เราเรียกว่าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมกันนั้นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่เราเรียกว่า Sync 4 หรือ Sync 4 นะครับ มาในหน้าจอขนาด 10 นิ้ว เห็นชัด มีรายละเอียดชัดเจน และก็สามารถตั้งค่าต่างๆ ได้ รวมไปถึงเรายังสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay กับ Android Auto แบบไร้สายที่เราเรียก Wireless นั่นเอง ออกมาด้านล่างนะครับ เราจะเป็นระบบแอร์ทั้งหมดที่มีการแยกซ้ายขวาให้ ปรับอุณหภูมิซ้ายขวาสะดวกสบายทั้งคนนั่งและก็ผู้โดยสารทั้งหมด พร้อมแอร์ด้านหลังที่เราสามารถควบคุมได้จากด้านหน้า สิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแท่นชาร์จแบบไร้สาย ช่องเสียบ USB แบบ Type A แล้วก็ Type C มีให้ทางด้านหน้าและก็ด้านหลัง เพราะฉะนั้นสามารถชาร์จไฟอะไรต่างๆ ได้อย่างง่ายดายไม่จำเป็นต้องซื้อหัวแปลงต่างๆ ไฮไลท์ก็คือในเรื่องของเบรกมือนะครับ ตัวนี้จะเราเรียกว่าเป็นเบรกมือไฟฟ้า ซึ่งจะทำให้รถมีความหรูหราเพิ่มมากขึ้น พร้อมกันนั้นเรายังมีฟังก์ชันที่เราเรียกว่า Auto Hold หรือก็คือเมื่อเวลาเบรกปุ๊บ รถก็จะทำการดึงเบรกมือให้เองโดยอัตโนมัติ พร้อมกันนั้นพิเศษสุดสำหรับ Next Gen Everest รุ่น Sport นะครับ เรามีโหมดที่เรียกว่าโหมดเลือกการขับขี่ ใน Next Gen Everest Sport เราจะสามารถเลือกโหมดได้สูงสุดถึง 4 โหมดนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าถ้าต้องการจะวิ่งไปถนนลักษณะไหน เราสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ทั้งหมด และง่ายดายเพียงแค่กดปุ่มเท่านั้นเอง ระบบเครื่องยนต์กับเกียร์ก็จะทำงานให้เข้ากับโหมดที่เราต้องการจะเลือกใช้ นอกจากนั้นนะครับใน Next Gen Everest รุ่น Sport เรายังให้เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ทั้งคนขับและก็ผู้โดยสาร เราสามารถปรับได้ถึง 8 ทิศทางนะครับ ทั้งเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็ดันที่ด้านหลังนะครับ ทุกอย่างเป็นไฟฟ้าทั้งหมดทำให้เราสามารถเลือกปรับได้หลายระดับ แล้วก็ สะดวกสบายเพิ่มมากขึ้น นอกจากนั้นนะครับในเรื่องของระบบความปลอดภัยที่เราใส่ไว้ให้ใน Next Gen Everest รุ่น Sport นะครับยังคงมีเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบป้องกันล้อล็อก ระบบกระจายแรงเบรก หรือระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว พร้อมกันนั้นเรายังมีระบบ ป้องกันความเสี่ยงที่รถจะเกิดการพลิกคว่ำได้ด้วย และแน่นอนถ้าต้องชนมีแอร์แบ็กให้ถึง 7 ลูกด้วยกัน เพราะนั้นในเรื่องความปลอดภัยถือว่าจัดเต็มที่สุด นอกจากนั้นถ้าลูกค้าซื้อรถ Next Gen Everest ทั้งหมดนะครับ เรายังมีwarranty หรือก็คือการรับประกันให้ 5 ปี 150,000 กิโลเมตรทันทีทำให้ลูกค้าอุ่นใจในการใช้งานรถเพิ่มมากขึ้น ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาในงานมอเตอร์โชว์ลูกค้าสามารถจองผ่านระบบออนไลน์ของ Ford ได้นะครับ ที่ www.ford.co.th หรือเข้าไปในโชว์รูมใกล้บ้านของลูกค้าก็สามารถจองได้ด้วยเหมือนกัน